เฮ้ยเร็วๆกูโดนแล้วเสาสี่กูโดนแล้วเพื่อนเร็วๆเร็วๆ ไม่มีทางไหวกับกูไม่มีทางไหวกับกู เหี้ยอยากชนะจะต้องรู้มากไอ้ควาย อยากชนะจะต้องรู้มากไอ้เหี้ย
ไหนไรเหี้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกันน้องกูล่ะเสือกเหี้ยอะไร ชูไป อะไรอะไรอะไรมึงเล่นมีดเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยยังมาลำเหี้ยเลยไอ้สัตว์
กูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ปืนบวกสี่จับรถประมูล
ได้
ปืนบวกสี่จับรถประมูลให้หมดอย่าให้มัน
เสาสี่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 เลยอ่ะสามสี่อ่ะเสาสี่
พอดิพอดิพอดิ
อ่ะสามสี่ความอยู่
ปืนบวกสี่จับรถประมูล
มันมาหมดวอลเลยนะมันมาหมดวอลเลยนะมึงฟังกู
มาเลยมาเลยมาเลย
มาให้หมดมาให้หมดมีศพไม่มีศพมาให้หมด
เสาสี่ฟังกูใต้เนินเสาสี่ใต้เนินเสาสี่ เสาสี่
เฮ้ยเร็วๆกูโดนแล้วเสาสี่กูโดนแล้วเพื่อนเร็วๆเร็ว
สองเสาสองเสาสอง
ๆเสาสอง
ขยับมาขยับมาเพื่อนขยับมา
เสาสองเหี้ยเร็วกูโดนอยู่ตรงเสาสี่เนี่ยเฮ้ย
จะพาเหรอชนเสาสี่ดิชนชนชนแม็กชนแม็กชนแม็ก
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เยอะกว่ามึงเลยเนี่ยมาดิ มึงเห็น vision กูไหม vision กูจะพังแล้วเนี่ยเร็ว
ที่แปดมันเนี่ยที่แปดมันเนี่ยที่แปดเอาที่แปดมันเอาที่แปดมัน
เฮ้ยเสาสี่กูโดนเสาสี่ มึงมาดิไอ้ควาย แล้วเป็นเหี้ยอะไรควายเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มาเสาสี่เร็วมาเสาสี่เร็ว
มึงเล่นเลยมาเล่นเลยมาเล่นเลยศพพงอไม่ต้องเสียดายมาเล่นเลยมาเล่นเลย คนละชั้นไอ้เหี้ยคนละชั้นคนละชั้นไอ้ควายสัตว์ ไม่มีทางไหวกับกูไม่มีทางไหวกับกู เหี้ยอยากชนะจะต้องรู้มากไอ้ควาย อยากชนะจะต้องรู้มากไอ้เหี้ย เอาดิอยากชนะมึงก็ลงมาดิอยากเล่นก็ลงมาดิแต่สุดท้ายยังไงรู้ปะแพ้เหี้ย จะหนีไปไหนไอ้สัตว์ มึงก่อกลุ่มเล่นดิกากีนังกากีนังก่อกลุ่มเล่นดิ ก่อกลุ่มเล่นดิ
เสียงไปไหนไรเหี้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกันน้องกูล่ะเสือกเหี้ยอะไร ชูไป อะไรอะไรอะไรมึงเล่นมีดเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยยังมาลำเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ผมไม่แจ็คหมาไอ้แจ็คกุยแจ็คหมา
ศพเนี่ยศพนอนอยู่เอาไปดิศพนอนอยู่
ไอ้กูตายกูตายกูตาย
กูชุบ เฮ้ยมากันดิมากันดิ สวยสวยสวย
มาดิมาปิดตัวนี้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 ตรงกูตรงนี้ปิดตัวนี้ตรงปืนมันจะเกิดมันจะเกิดมันจะเกิด
เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไปศพด้วยเอาศพมันออก
ไปเล่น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 ยิงยิงให้ล่อไฟยิงให้ล่อไฟกูไหวกูไหว เฮ้ยยิงไปดิมึงยิงไปดิเนี่ยมึงยิงไปดิบอกเพื่อนไปก่อกลุ่มเล่นดิไปก่อกลุ่มเล่น
โอ้โหตัด
แล้วเป็นเฮียละเสือกเฮียละกูล่ะ โอ้คุยกูโดนฟีดยับแล้วกูไม่พูดละกูไม่พูดแล้วมันรู้เสียงกูละ ไปก่อกลุ่มเล่นพี่วินไปบอกเพื่อนก่อกลุ่มเล่นดิไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผม
ไล่หน่อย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  ดึงตัวนี้นั่งชุบชุบ ชุบไหวไหวไหวทำไมจะไม่ไหว
เฮ้ยชุบกูชุบกูชุบกู
ยิงกูยิงยิงยิงกูยิงกูยิงกู ยิงกู เบิร์ดกันหน่อยเบิร์ดกันหน่อยยิงกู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 ฟัง
เฮ้ยเล่นกลางไฟเยอะๆเฮ้ยอย่าแยกอย่าแยกฟังกูไปเล่นกลางไฟเยอะๆ
กลับมา
กันนี่กูกลับมากลางไฟเกิดแล้ว
เข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเข้ากลางไฟไกเกียร์เข้ากลางไฟเข้ากลางไฟ มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยเพื่อนเพื่อนคุมกูหน่อยคุมกูหน่อยคุมกูก่อนคุมกูก่อน ยิงกูดิปืนยิงกูหน่อยปืนยิงกูหน่อยปืนยิงกูหน่อย มันหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้พวกกระจอกมันหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
มันว่างเนี่ยเอาไปทิ้งนี่นะกับพ่อกลางไฟกับพ่อกลางไฟ
ไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟ ไปเล่นกลางไฟมันหมดแล้วเนี่ย ไม่ไหวเหี้ยมึงไปดูกลางไฟพวกมึงดิไอ้สัตว์ไม่ไหวเหี้ยเลย
ไฟตรงนั้นเป็นไงบ้าง
ตายที่โง่เหี้ย
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนอย่าแยกอย่าแยก เอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้ง ฆ่าดิฆ่าดิฆ่าดิ ไปไหนแจ็คไปไหน
ไปคนละชั้นเลยน้อง
เออก็คนละชั้นอยู่แล้วก็ดูดิ
กระจอกอยู่แล้วกระจอกอยู่แล้ว
ไม่ หินเพิ่งเกิดโรงพยาบาลที่ตอนแรกตายตรงนั้น
มาช่วยยี่หินเสาสี่
ไปโดนกดละ
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนมึงอย่าแยกดิกากีนังมึงดูเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนอย่าแยกอย่าแยกกากีนังอย่าแยกไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน โอ้โหมึงชนคนอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย ขึ้นมาขึ้นมา
ร้องอะไร
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนมามาขึ้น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 มา
คุยไอ้สัตว์ เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งก่อนพี่เอาไปทิ้งก่อนเอาไปทิ้งก่อนเอาไปทิ้งก่อน
ตรงนี้แหละตรงนี้ปล่อยปล่อยลงไปปล่อย
พากลับไปพากลับไป
หยิบลงไปหยิบ
มาดิสัตว์ควรมันกัดดูดเนื้อละดู
ฮะ อะไรวะ มึงก่อกลุ่มกันเล่นดิบอกเพื่อนดิบอกเพื่อนดิเฮ้ยมึงไปเล่นทางซ้ายดิกากินังกากินังฟังกูไปเล่นทางซ้าย ไปเล่นทางซ้ายดิไปเล่นทางซ้ายไปเล่นทางซ้ายไปเล่นทางซ้าย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนมาชูเพื่อนดิ
เอาสวยเอาเพื่อนมาให้ดีสวยจัดเลยเหี้ยควยมึงรับเพื่อนจัดเลย เอาตบไปพวกกูเนี่ยสวยจัดเลยเอาตบไปเราดิ
โอ้กระสุนหมด เย็ดแม่กระสุนหมด
ไอ้เหี้ยเราโดนนะไอ้เหี้ยหมดเลย
ไม่เหลือใครแล้ว หมดเลยเหรอวะหลุย โอ้ศพที่กูมาทิ้งก็หายเย็ดแม่เหลือเชื่อจัดไอ้เหี้ย
โดนพี่มึงโดนเราโดนเราศพไปทิ้งกันเยอะเราโดนเดียวเลย
เราไม่ได้ศพบอกเยอะเล่นหมดเลยเมื่อกี้
เอ้ยเราเยอะกว่าไหมโดนได้ไงวะ
ไม่เพื่อนเนี่ยผมมาชุบเพื่อนหมดเลยตรงธนาคารหลังธนาคารเลซ้ายเพื่อนไม่มีรถ
อยู่กันเหรอตอนนี้อยู่กันเหรอ
มันมา เพื่อนจะโดนหมดนะไอ้ตรงที่หลังธนาคารเลซ้ายเพื่อนรอดหมดเลย
โอ้โหยังแม่มีกระสุน
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้